สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นครัวปูนกันนะ อันดับแรกเราก็จะไปเลือกซื้ออุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรแบบไหนนะคะ แต่เราเลือกพื้นก่อนว่าเราต้องการปูพื้นแบบไหนนะคะ แล้วก็พื้นครัวเราต้องการสีแบบไหน แล้วก็ผนังกำแพงค่ะ เราต้องการลายอิฐลายแบบผนังของเราแบบไหนนะคะ อันนี้เราก็ไปเลือกแล้วก็เริ่มผสมผสมปูนนะคะ แล้วก็เทปูนโดยการทำบล็อกไม้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มได้ทำเรื่อยๆค่ะ ปูพื้นนะคะ ปูพื้นปูขอบนะคะ แล้วเราก็ปูพื้นครัวนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะปูผนังผนังครัวอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเอาไว้กันแบบเวลาน้ำมันกระเด็นหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่จะไม่ได้ทำสูงเกินไปนะ เราจะทำแบบแค่พอดีพอดีนิดนึงนะคะ ไม่ได้สูงขึ้นไปมากนะ แล้วก็ข้างบนเราก็จะติดเป็นผนังนะคะ เราจะซื้อผนังเก็บของขึ้นมาติดอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็ต่อท่อน้ำต่ออะไรให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามันจะยากตรงนึงก็คือเราต้องมีเครื่องตัดเครื่องตัดแผ่นนะคะ เครื่องตัดแผ่นพื้นเห็นไหมคะ เราต้องตัดแผ่นพื้นแผ่นผนัง เพราะว่าตามขอบตามอะไรอะค่ะ มันยากนะคะ มันแผ่นเล็กแผ่นอะไรเงี้ย เราต้องตัดค่ะ เราต้องมีเครื่องตัดตัดผนังตัดแบบตัดแผ่นอิฐแผ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องแบบยากนิดนึง แล้วก็ อืม ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะในการทำนี่นะคะ
นี่คือครัวของเรานะคะที่เราตกแต่งเสร็จแล้วเนาะ
อันนี้นะคะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นพื้นของเรานะคะ
นี่นะคะ
พื้น
เดี๋ยวทาสีนะเรายังไม่ได้ทาสีใหม่นะคะนี่เราทาสี
พื้นครัวของเรา แล้วก็ผนังเราจะติดขึ้นแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างบนเราจะติดเป็น
อันนี้คือเอาวางวางไว้ก่อนยังไม่ได้จับนะคะไม่ได้จับ
เอ่อที่เก็บอุปกรณ์ครัวอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ซิงค์เรียบร้อยนะคะ
ล้างจานลองล้างจานแล้วแล้วก็อาบน้ำให้น้องเหมียว
แล้วก็จะทำแล้วก็มีสายต่อแก๊สให้เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็
เราแค่เอาแก๊สมาเติมมาใส่แล้วก็ซื้อแก๊สเนี่ยค่ะ แบบนี้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อแก๊สมาติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ถังแก๊สเราก็จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีสายต่อไป ซื้อชั้นเครื่องครัวค่ะมาวางนะคะ สามารถวาง เอ่อ ไมโครเวฟได้ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นวางของ ชั้นเก็บของ แล้วก็เป็นซิงค์ล้างจานค่ะ แบบนี้เลย อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะรกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าครัว ครัวมันจะเล็กๆนิดนึงนะคะ อ่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝาก ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ